Welcome back to the channel สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพามาดูรถที่หลายคนรอคอย และเป็นหนึ่งใน SUV กลุ่ม B segment ที่ขายดีที่สุดในไทยมาตลอดนั่นก็คือ Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้ Toyota เขาไม่ได้แค่ปรับโฉมธรรมดา แต่ยกขึ้นมาทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและการขับขี่ให้ทันยุคสมัยยิ่งกว่าเดิม ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวหวังพึ่งได้ ทั้งประหยัดน้ำมันไม่จุกจิกและดีไซน์ดูพรีเมียมขึ้นกว่าเดิม คลิปนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ อย่างแรกที่หลายคนเห็นก็ต้องร้องว้าว เพราะดีไซน์ใหม่ของ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มีความสปอร์ตขึ้นทันตาไฟหน้าใหม่แบบเลดที่ดีไซน์เรียวยาวมากขึ้นกระจังหน้าเปลี่ยนเป็นลายแบบ สาม มิติที่ดุดันและดูแพงกว่าเดิม กันชนหน้าเน้นความโค้งมนและเพิ่มรายละเอียดที่ทำให้รถดูมีมิติขึ้น ส่วนด้านข้างก็ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น SUV ใช้งานง่ายในเมืองแต่เส้นสายถูกปรับให้เฉียบขึ้นและลงตัวกว่าเดิม ล้ออัลลอยลายใหม่ตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยทำให้ภาพรวมของรถดูสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้นจริงๆ ด้านท้ายรถก็มีการปรับดีไซน์ชุดไฟท้ายใหม่ ให้ความรู้สึกเหมือนรถยุโรปขึ้นเล็กน้อย ไฟท้ายเป็นแบบเลดเต็มระบบด้านกันชนหลังมีความหนาแน่นแอร์ละลายเส้นที่ทำให้รถดูแน่นกว่าโฉมเดิม เรียกได้ว่าต่อให้จอดเทียบกับรถราคาแพงกว่านี้ก็ยังดูไม่ด้อยกว่าเลยครับ ใครที่ชอบรถลุคพรีเมียมราคาจับต้องได้นี่คือโฉมที่ตอบโจทย์มากๆ เข้ามาดูภายในกันบ้างต้องบอกเลยว่าของจริงเหมือนยกห้องโดยสารใหม่ทั้งชุด วัสดุคุณภาพดีขึ้นหลายตำแหน่งแผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ให้มีความลอยตัว หน้าจอกลางใหญ่ขึ้นเป็น สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายการจัดเรียงปุ่มควบคุมดูง่าย ต่อให้เป็นผู้ใหญ่ในบ้านก็ใช้งานได้ไม่งง เบาะนั่งด้านหน้าถูกออกแบบใหม่ให้นั่งสบายขึ้น รองรับสรีระได้ดีขึ้นและในรุ่นสูงสุดยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศอีกด้วย พื้นที่ด้านหลังก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเพราะนั่งสบายขึ้นกว่ารุ่นก่อน เบาะรองนั่งยาวขึ้นเพิ่มรองรับต้นขาช่องแอร์หลังยังมีเหมือนเดิมมาพร้อมช่องชาร์จ ยู เอส บี-C แบบใหม่ที่ชาร์จได้ไวขึ้นส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถก็ยังคงใหญ่ ใส่ของเดินทางของครอบครัวได้สบายๆคนที่มีเด็กเล็กหรือชอบขับรถออกทริป น่าจะถูกใจมากครับ เรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยโตโยต้าก็จัดชุดใหญ่ใน Corolla Cross สองพันยี่สิบหก เพราะมาพร้อม Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ที่ฉลาดขึ้นทั้งระบบเตือนและเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันแบบเต็มช่วง ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนที่นิ่งขึ้นกว่าเดิม กล้องรอบคันคมชัดขึ้นรวมถึงเซ็นเซอร์ต่างๆที่ทำงานเร็วและแม่นยำกว่ารุ่นก่อน เหมาะกับทั้งผู้ขับใหม่และใช้ในเมืองที่ต้องเจอรถเยอะๆทุกวัน ขุมพลังของรุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินปกติ และไฮบริดที่เป็นตัวขายดีของโตโยต้า ในรุ่นไฮบริดใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรตัวใหม่ที่ถูกปรับปรุงให้ประหยัดขึ้นและเดินเครื่องเรียบขึ้นกว่าเดิม ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลังเพิ่มขึ้น ส่งผลให้การออกตัวดีขึ้นอัตราเร่งลื่นขึ้น และประหยัดน้ำมันระดับเฉลี่ยที่หลายคนคาดว่าน่าจะทำได้เกิน ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรในการใช้งานจริง ขับในเมืองจะเห็นความต่างชัดที่สุด เพราะระบบไฮบริดทำงานเงียบและตอบสนองดีมาก การขับขี่ก็เป็นจุดที่หลายคนชอบใน Corolla Cross และปี สองพันยี่สิบหก ก็ถูกอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้เก็บแรงสะเทือนได้เนียนขึ้น พวงมาลัยแม่นขึ้นไม่วูบวาบแบบรุ่นแรกแรกเข้าโค้งมั่นคงกว่าเดิมเหมาะกับทั้งคนที่ใช้ขับในกรุงเทพที่ต้องเจอถนนเป็นคลื่น หรือคนที่ชอบเดินทางไกลและต้องการรถนั่งสบายทั้งครอบครัว เรื่องราคาแม้จะยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่แนวโน้มคาดว่าจะอยู่ในช่วงเดิมหรือขยับเพิ่มเล็กน้อยตามอุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้น โดยน่าจะเริ่มต้นประมาณเกือบ เก้าแสนปลายปลายไปจนถึงหลัก หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสอง ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปไฮบริดซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผล เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีใหม่และประสบการณ์ขับขี่ที่พัฒนาขึ้นแบบชัดเจน สรุปแล้ว Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก คือ SUV ที่อัปเกรดมาแบบครบจริงๆ ใครที่ลังเลว่าจะรอหรือซื้อรุ่นปัจจุบัน บอกเลยว่ารุ่นใหม่นี้คุ้มค่าที่จะเก็บไว้ในลิสต์อย่างยิ่ง เหมาะสำหรับครอบครัวคนทำงานในเมือง และคนที่ต้องการรถที่ทนประหยัดและราคาขายต่อดีแบบรถโตโยต้าแท้ๆ